เช้าวันใหม่แสงแดดแรกทาบทาเหนือหิมะ ครอบครัวไซบีเรียนออกเดินทางกลับบ้าน แม้เส้นทางจะไกล แต่รอยยิ้มของลูกๆ ก็เติมพลังให้ทุกก้าว จู่ๆ เมฆดำก็ลอยมาหิมะเริ่มโปรยปรายลงมาไม่หยุด ลูกไซบีเรียนตัวหนึ่งมัวแต่ดมกลิ่นตามรอยสัตว์เล็กๆ จนพลาดท่าลื่นไถลตกจากเนินหิมะอย่างไม่ทันตั้งตัว ลักกี้ไม่ลังเล รีบตามลงไปแม้เสี่ยงอันตราย ฮัสกี้พาพวกลูกอีกสี่ตัวหาที่หลบหิมะ รอภรรยาและลูกน้อยกลับมา ในหลุมหิมะลึก ลักกี้ได้ยินเสียงครางเบาๆ และพบเจ้าตัวน้อยปลอดภัย แม้พายุยังโหมกระหน่ำ แต่หัวใจของพวกเขาได้กลับมารวมกันอีกครั้ง รุ่งเช้า พายุจางหาย ท้องฟ้าเปิดให้พวกเขาเดินต่อ เจ้าตัวเล็กเริ่มอ่อนล้า แต่ครอบครัวก็ไม่ทิ้งกัน บ้านอยู่แค่เนินสุดท้ายเพียงสามัคคีก็ไปถึง ไม่ใช่แค่กลับถึงบ้านแต่กลับมาด้วยหัวใจที่อบอุ่นกว่าเดิม